สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟนแมนยูนะครับ อยู่กับช่วงมุมแฟนอัปเดตนะครับ ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประจำวันกันนั่นเอง โดยที่วันนี้ครับเราจะมาดูบทสรุปและวิเคราะห์ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมาของแมนยูรวมถึงเป้าหมายสำคัญในซัมเมอร์หน้าจาก The Athletic กันนะครับ เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นเดือนแห่งความโกลาหลของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากการปลดรูเบน อาโมริมและตั้งไมเคิลคาริกเข้ามาคุมทีมขัดตาทัพ แต่ทว่ากิจกรรมในตลาดซื้อขายกลับเงียบสงบ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนักนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยที่อาโมริมต้องจากไปแบบจบไม่สวย ก็มาจากการที่สโมสรไม่ยอมทุ่มเงินเพื่อปรับเปลี่ยนทีมตามที่เขาต้องการ และเมื่อกุนซือถาวรคนใหม่ยังไม่มา การทุ่มเงินก้อนโตจึงถือเป็นความเสี่ยง ภารกิจพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจึงตกอยู่ในมือของคาริกด้วยขุมกำลังชุดเดิมที่มีอยู่ ถ้าถามว่าตลาดรอบนี้ปังหรือพังนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่ทั้งคู่แหละ เพราะมันคือการไม่ขยับเลยมากกว่า จุดยืนของแมนยูเนี่ยชัดเจนนะครับว่าพวกเขาจะยอมจ่ายก็ต่อเมื่อสามารถดึงเป้าหมายระยะยาวมาร่วมทีมได้ก่อนกำหนดเท่านั้น ถ้าทำไม่ได้ก็จะนิ่ง และมันก็จบลงแบบนั้นจริงๆ แม้หลายคนจะมองนะครับว่าทีมกำลังลุ้นที่ 4 น่าจะเสริมทัพเพื่อความชัวร์แต่บอร์ดบริหารมองไกลกว่านั้น และไม่อยากแก้ปัญหาระยะสั้น จนทีมเสียสมดุลเหมือนในอดีต บทสรุปคือไม่มีการใช้เงินซื้อใคร และมีแค่การปล่อยยืมดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อาร์มัสและโทบี้คอริเยอร์ แต่ประเด็นสำคัญที่สุดเนี่ยในเชิงงบประมาณก็คือนี่จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของคาเซมิโร่ มิดฟิลด์บราซิเลียนจะอายุครบ 34 ปีในเดือนนี้และรับค่าเหนื่อยสูงถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ สโมสรเลือกที่จะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญา แม้เขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีและสำคัญกับทีมมากแค่ไหนก็ตาม เขาจะย้ายออกฟรีในเดือนพฤษภาคม เพื่อเปิดทางให้เพดานค่าเหนื่อยว่างลงสำหรับการสร้างทีมใหม่ สำหรับเป้าหมายที่พลาดไปเนี่ยแมนยูพลาดตัวอองตวนเซเมนโยซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวที่ทีมอยากเร่งดึงตัวมา แต่สุดท้ายนักเตะเลือกแมนซิตี้สาเหตุส่วนหนึ่งที่พลาดเพราะเมื่อซัมเมอร์ก่อนเนี่ย แมนยูเปลี่ยนเป้าหมายจากเซเมนโยไปคว้าไบอันเอมเบอร์โมแทนทำให้ความสัมพันธ์ในดีลนี้ไม่ราบรื่นนัก และจุดอ่อนในตอนนี้ล่ะของทีมเราคืออะไร การเปลี่ยนจาก 3-4-3 มาเป็น 4-2-3-1 เนี่ยทำให้ทีมต้องการกองกลางเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้มีตัวหลักให้ใช้แค่คาเซมิโร่ เมนู และอูกาเต้ หากใครเจ็บไปเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ทันที นอกจากนี้ฝั่งซ้ายก็ยวบลงจากการที่แพทริกดอกูเจ็บแฮมสตริงต้องพักยาวถึง 10 สัปดาห์นั่นเอง ส่วนเป้าหมายหลักในซัมเมอร์หน้านะครับ คาริกยืนยันว่าจะช่วยให้คำปรึกษาในการสร้างทีม และแน่นอนครับว่าเป้าหมายสูงสุดคือการยกเครื่องกองกลางใหม่ คาดกันว่าแมนยูเนี่ยจะต้องซื้อกองกลางใหม่อย่างน้อยเลยนะ 2 คนครับ เพื่อแทนที่ของคาเซมิโร่แล้วก็อนาคตที่ไม่แน่นอนของอูกาเต้ด้วย เป้าหมายอันดับ 1 แน่นอนครับ เป็นคนที่ผมอยากได้ด้วยก็คือเอลเลียตแอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนเป้าหมายอื่นๆเนี่ยก็คือคาร์ลอส บาเลบาของไบรตันแล้วก็อดัมวอลตันของคริสตัลพาเลซ ซึ่งมันคือเป้าหมายที่เราเนี่ยได้ยินชื่อได้ยินข่าวมาตั้งแต่โอ้โหซัมเมอร์ก่อนหน้านี้ละนะครับจนถึงปัจจุบันเลย นอกจากนี้นะครับก็อาจจะมองหาปีกซ้ายเพิ่มเติมอีกด้วย ก็มียานดิโอมันเต้เนาะของ RB Leipzig ที่เราเล็งๆไว้อยู่นะแต่เขาก็ดูจะไม่ขายนะครับ ซึ่งงบประมาณในซัมเมอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโควต้าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆ ถ้าติด top 4เนี่ยชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ แต่ถ้าพลาดเป้าหมายนี้เนี่ยสโมสรจะต้องกู้เงินเพิ่มจากวงเงินสินเชื่อหมุนเวียน เพื่อนำมาใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้เนี่ยกู้ไปแล้ว 295 ล้านปอนด์จากวงเงิน 350 ล้านปอนด์ครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามอีกทีครับในซัมเมอร์นี้นั่นแหละว่าทีมเราจะยกเครื่องกองกลางใหม่เป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมอีกด้วย อย่างน้อยครับ ตอนนี้ครับเราก็หวังครับให้ทีมเราเนี่ยจบ top 4และไปเล่น UCL ให้ได้นั่นเอง ก็มาส่งกำลังใจกันครับ เหลืออีกไม่กี่นัดเท่านั้น ก็จะได้รู้ผลอย่างน้อยก็รักษาสถิติให้มันดีอย่างนี้ต่อเนื่องให้ได้ครับ เราน่าจะจบ top 4ได้ ถ้าสมมติว่าเราสามารถรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองได้นั่นเองครับ ก่อนจากกันครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องของเรากันด้วย มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ